จังหวัดแพร่นะคะท่านสมหวังพ่วงบางโพค่ะและท่านวัฒนาพ่วงบางโพค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่
พร้อมกับ ท่านภริยานะครับบริเวณด้านบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และท่านวรณาพ่วงบางโพนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านสมหวังพ่วงบางโพที่เคารพ กับผม นายสุสังข์ ชุ่มมโนพัฒนาการจังหวัดแพร่ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งาน ชิมช้อปใช้วิถีใหม่สไตล์แพร่ครั้งที่2ในวันนี้นะครับ ตามที่จังหวัดแพร่ได้อนุมัติงบประมาณโครงการตามแผนพัฒนาปฏิบัติราชการประจำปี 2564 นะครับให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ เป็นหน่วยดำเนินการโครงการส่งเสริมและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแพร่ประจำปี 2564 ซึ่งในโครงการนี้มีกิจกรรม ตามพระราชดำริไปปรับใช้นะครับการพัฒนา คุณภาพและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน สัมมาชีพชุมชนสู่โอท็อปนะครับแล้วก็กิจกรรมทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาการฝึกอบรมและพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ใน 20 หมู่บ้านนะครับ เพื่อให้สามารถนำไปสู่การพัฒนาเป็นสินค้าโอท็อปต่อไป ซึ่งภายใต้ชื่องานว่าชิมช้อปใช้วิถีใหม่สไตล์แพร่ โดยได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนที่ได้รับการพัฒนา จาก 10 หมู่บ้าน 10 บูธผลิตภัณฑ์สินค้า โดยกิจกรรมทดสอบตลาดมีขึ้น2ครั้งนะครับรวม4วัน ครั้งที่1จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24,000 บาทเศษนะครับ ครั้งที่2ในวันนี้นะครับดำเนินการในวันที่3ถึงวันที่4ธันวาคม 2564 โดยจะมีในราคาพิเศษนะครับมีคูปองแจก คูปองส่วนลดนะครับแจกผู้เข้ามาร่วมงานนะครับมีกิจกรรมส่งเสริมการขายต่างๆนะครับใช้ไฟฟ้านะครับแก่ผู้มาร่วมงาน และยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อสร้างโอกาสสร้างช่องทางการจำหน่ายจังหวัดแพร่ได้กล่าวเปิดงานชิมช็อปใช้วิถีใหม่สไตล์แพร่ครั้งที่2ในโอกาสต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
ที่เป็นการเปิดกิจกรรมชิมช็อปใช้ วิถีใหม่ สไตล์แพร่ครั้งที่สอง ครั้งแรกเปิดไปแล้วเมื่อ 29 ตุลาคมและ 12 พฤศจิกายนนะครับ ทำไมต้องพัฒนาคุณภาพทำไมต้องยกระดับผลิตภัณฑ์สัมมาชีพชุมชนสู่ระดับโอท็อป เหตุเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยมาตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง โดยเฉพาะเรื่องการตลาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับทำไงให้สินค้าของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่เนี่ยซึ่งเป็นสินค้าที่เกิดจากผลผลิตภายในชุมชนของตัวเอง รวมถึงการสืบต่อภูมิปัญญาเอามาพัฒนารวมถึงนวัตกรรมที่ใช้นะครับของต้องดีนะครับทำของมาแล้วของต้องดีของต้องขายได้กลับบ้านเต็มกระเป๋าเนี่ยถึงใจได้นะครับก็ ต้องช่วยกันในชุมชนของเรา ของบ้านเราเราก็สนับสนุนนะกายนะครับส่วนใหญ่ก็การกินอยู่ของเรานี่แหละนะเปิดเวทีให้พี่น้องกลุ่มเครือข่ายซึ่งเป็นงบจากจังหวัดผ่านกระบวนการพิจารณาจากคณะกรรมการ บริหารงานจังหวัดนะ ออกมาก็เป็นกิจกรรมที่ดีและคิดว่าเป็นเรื่องที่ควรส่งเสริมในทุกๆปีนะครับเพราะขึ้นในพื้นที่นะครับผมก็เห็นด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ครับเป็นเรื่องกิจกรรมที่ดีนะครับและวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผมขอเปิด กิจกรรมชิม ชิมก็คือกินใช่ไหมครับ กินแบบน้อยใช่ไหมได้ชิมนะครับช็อปช็อปก็ซื้อ นะครับใช้ซื้อแล้วก็เอาไปใช้นะครับสไตล์แพร่ครับครั้งที่สองนะบัดนี้ครับขอให้ขายดีทุกร้านนะครับสวัสดีครับ
ในลำดับต่อไปนะคะจะกลับเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
นะครับ
ค่ะแล้วก็ในวันนี้เราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิดในกิจกรรมงานวันนี้ก็คือชิมช็อปใช้
ครับ 4 3 2 1ครับ ขอเสียงปรบมือ สำหรับงานชิมช็อปใช้วิถีใหม่สไตล์แพร่นะครับ
หมายนั่นก็คือถือกระเป๋านะคะเป็นสัญลักษณ์ ของการที่จะ ช็อปนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ยิ่งเอาขอบพระคุณนะคะในจากนี้เจ้าหน้าที่จะเก็บอุปกรณ์และขอบันทึกภาพนะคะเป็นชุดแรก
ผม เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่านะครับท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมกับท่านสุสังยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับเป็นชุดที่
ต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะและอีกชุดหนึ่งนะคะเรียนเชิญจากสำนักงานพัฒนาชุมชน ค่ะและจากชุดนี้นะคะจะเป็นจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ค่ะนำเรียนให้ทราบอีกว่ากิจกรรมเรามี2วันนะคะก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอความร่วมมือนะคะเป็นวางแผนนะคะในการซื้อในการเข้าแถวนะคะ
เลยนะครับ
เร็วค่ะ
เรา
เร็วนะคะ
ครับผมเราก็จะไม่มีการทอนนะครับแต่อย่างใดนะครับผม
ค่ะเวทีนี้นะคะเดี๋ยวฉันจะมอบเวทีนี้ให้กับดนตรีวงป่าตองค่ะ
ซึ่ง ครับผมเรียนเชิญได้เลยครับ